สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าการเข้ามาอยู่ในลิฟท์ที่มีความน่ากลัวครับทุกคน ซึ่งชื่อ map ครับทุกคนก็จะเป็นประมาณว่าผมจำบ่ได้เออ <laughs> อีกแล้วจำบ่ได้อีกแล้วเราจะติดทุกภาพทุกคนได้เบิ่งกันแล้วก็ลองเข้าไปเล่นเบิ่งครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปลองเล่นใน map นี้กันดีกว่าครับทุกคน มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าลิฟท์ที่เราได้เข้าไปเนี่ยมันสิน่ากลัวส่ำใด ไปกันเลย เข้ามาแล้วนะฮะ รู้สึกว่าเราจะต้องรอลิฟต์ภายในเวลาหนึ่งวินาทีเท่านั้นเอง ลิฟต์กำลังปิดครับผม โอ้ย ฉันตกใจมากเลยเมื่อกี้นะจะเจออะไรก็ไม่รู้ จริงเหรอ จริงค่ะ เตรียมไฟฉายแล้วค่ะ แล้วก็มีไฟฉายเหมือนกัน นี่เลย ไฟฉายของเรา โอเค พร้อมไหมที่จะเจอกับเรื่องประหลาดประหลาดข้างใน อุ้ย ห้องอะไรทุกคน อุ้ย เอ๊ะฉันคือหนอน หนอนน้อยสีแดง อะไรละเนี่ย What เราเข้าไปได้ไหมอะเข้าไปได้ทุกคน อุ้ยอุ้ยระวังนะ เฮ้ย เราเจอหนอนอะไรก็ไม่รู้อยู่นี่น่ะ หนอนแดงเหมือนในการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยอะมันจะมีหนอนสีแดง อุ้ย <laughs> มันหลุดออกมาในลิฟต์เลยวะ มันจะมีการ์ตูนหนอนสีเหลืองกับการ์ตูนหนอนสีแดงครับทุกคน เป็นการ์ตูนของชั้นชาติเกาหลีอ่ะ เออ เอาละครับ มาลุ้นต่อไปเลยครับ ว่าเราสิเข้าไปสู่ลิฟต์แบบใดกัน ลิฟต์ที่น่ากลัวที่สุด อุ้ย ลิฟต์ ลิฟต์ ไม่กล้าขึ้นลิฟต์เลย เห็นแบบนี้ แล้วนั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ทุกคนเราก็มาอยู่ในห้องสีชมพู ห้องสีชมพูนี่น่าอยู่มาก แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับพวกเราเลยนะ จริง แล้วมันคืออะไรล่ะเนี่ยเนี่ย What มันเหมือนแบบอาหารหรือเปล่าอ่ะทุกคนเอาจริง ยังไงอ่ะ อ๋อเขาต้องพยายามหลีกเลี่ยงพวกตัวนี้หรือเปล่า อ๋อให้เดให้เดให้เด เอ้ย ดีแล้ว ดีแล้ว มันไล่พวกเราแล้ว คิดเหรอว่าจะหนีฉันไปได้ ฮ่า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  ไม่ฉันกล้าจะได้ดี เย่และเฮาก็รอดอีกเหมือนเดิมครับผม โห ต้องบอกเลยว่าการหลบหนีของเขาเนี่ยเป็นเลิศครับทุกคน เพราะว่า map ที่เขาเคยแบบพาทุกคนเข้าไปอยู่ในลิฟต์พ้อแปลกๆเนี่ยเขาก็เล่นผ่านมาหมดแล้วครับทุกคน อันนี้ก็เป็นการแบบว่าซุ่มลิฟต์เจอเหตุการณ์แปลกๆ เหตุการณ์น่ากลัวน่ากลัวนะทุกคน เอาล่ะลิฟต์ต่อมาครับผม เจอกับ โอ้โห มืดขนาดนี้ ต้องเจออะไรน่ากลัวน่ากลัวแน่นอน ลิฟต์เปิดมาสิ ลิฟต์เปิดมา ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้วก็เปิดไม่ได้ด้วยนะฮะทุกคน รู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น What ว่าหันมันเข้าไปว่าอะไรตีว่างานนี้ อาจจะเกิดการบั๊กนิดหน่อย
A few moments later.
ลิฟต์เปิดแล้วครับผม โอ้โหยนี่มันด่านอะไรหนอ รู้สึกว่าต้นตรงกลางมันสิมีคำว่าต้นไม้นะทุกคนนะ <laughs> มันมีคำว่ามันมีตัวอักษรมันเป็นต้นไม้เลย เขาสามารถ ลี้อยู่ข้างเทิงได้ครับผม แบบนี้ชึบเออเพื่อความรอดของเขาครับผม เพราะว่าโตข้างล่างมันสิมีโตประหลาดประหลาดไล่เขาอยู่ครับ เข้าไปในบ้านนี้นะฮะทุกคน เข้ามาเร็วเพื่อนเข้ามาเร็ว ฉันตกใจเมื่อกี้เนี่ยจะเจออะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง อย่าตกลงไปเชียวนะเพื่อน ข้างล่างเหรอ ไหนดูก่อน โอ้โหเขารอดครับผม ซ้ำเนี่ย <laughs> มัวสิเอียงมากมาย โอเค เดี๋ยวมารอลิฟต์ต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะว่าเฮาสิพ้อลิฟต์แบบใดอีก ลิฟต์จะทำการเปิดในภายในหนึ่ง เปิดเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ my god เรื่องนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย รู้สึกว่าห้องนี้สิเป็นห้องสีดำมืดๆครับผม ห้อง backroom หรือเปล่าก็แน่ใจ แต่ที่แน่มันน่ากลัวมาก แล้วเจอกับโอ้โห เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า เอ้ย มันไล่เรา โอ้ my god เอ้ย คิดจะดีเหรอ SGOT LAND มาให้จับซะดีๆไปจับคนอื่น ไปจับคนอื่นอย่ามาจับผม ตอนนี้นะครับทุกคนหมูเขากำลังทางพากันหลีกหนีโต เอส ซี พี ศูนย์สี่หก ครับผมศูนย์ ศูนย์อย่างว่าศูนย์ ศูนย์สี่เก้าทุยเออเอาโดนปั้นไปนึงเออลิฟต์ทำการปิดนะเดี๋ยวนี้ โอ้โห ฟันยังเจ็บอะฟาดที่หนึ่งนี่เลือดเขาลดไปครึ่งหนึ่งเลย <laughs> ก็น่ากลัวอยู่น่า มันไม่น่ากลัวแค่ลิฟต์ชั้นเดียวดอกลิฟต์ชั้นอื่นๆก็น่ากลัวหมดนั่นแหละอุ้ย และสิ่งที่น่ากลัวสุด นี่เลย ไอ้หนอนยักษ์สีเหลืองนี่ สีแดงเฟ้ย โอเค โอเค สีแดงก็สีแดง เอาละอันต่อมาครับ รู้สึกว่าเขาจะเขียนว่าได้ ได้อะไรเนี่ย เราเข้าไปไม่ได้ อุ้ย อุ้ย ชิบหาย ชิบหาย รีบ รีบโดนหนีบ โอ้ เชี่ยฮือ เข้าโดนลิฟต์หนีบ เฮ้ย ว่างานนี้ตกใจ โอ้ย ฉันลุ้นมากเลยเมื่อกี้ มันเหมือนหนัง หนังเรื่องหนึ่งเลย ซอใช่ไหม ใช่ ทุกคนบ่เพียงแค่ผู้ใหญ่มาเล่น มีเด็กน้อยมาเล่นพร้อมเห็นบ่ <laughs> นี่นะแต่น้อย เฮ้ย ฉันพากพ่อพากแม่มานาน ฉันก็อยากจะมาเล่นอะไรแบบนี้สักที เข้าไปกันก่อนเลย อู้ทุกคนอันนี้เขาอยู่ในหนังเรื่องนึงครับ ที่มันมีฟองน้ำอุ้ยเชี่ยอ้าว ตัวนี้มันไล่เฮา เฮ้ย เพื่อนเตรียมพร้อมขนาดนี้ พร้อมลุยใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว ไปแล้วนะ เฮ้ย ไปแล้วคนหนึ่งอุ้ยตกใจ ไอ้แมวบ้า ดูหน้าตาแกสิยังกับผีเนี่ย โอ้โห ทุกคน ว่าหันเขาถูกเด้งออกจาก เอ่อเขาเอิ้นว่าอย่างวะ ออกจากแมปนะทุกคนนะ เพราะเขาตายโดนตัวนั้นไล่ขาเขาครับ ซึ่งตอนนี้ครับทุกคนเขาจะทำการซุ่มลิฟต์ไปเจอกับเหตุการณ์แปลกๆในแต่ละชั้นนะครับว่าจะเจออีหยังแน่นะทุกคนนะ อันนี้ก็ต้องรอที่ report ก่อนครับทุกคนโอเค อุ้ย และนี่มันโลกของ Minecraft กันเหรอ อุ้ย มันน่าตื่นเต้นจริงๆ โลกของ Minecraft ทุกอย่างมันเป็นสี่เหลี่ยมไปหมดเลย จริง ไม่ใช่แค่เหลี่ยมนะ เพื่อนยังเหลี่ยมด้วย ขึ้นไปไม่รอกันเลย เฮ้ย ก็คนมันกลัว จะให้อยู่ตรงนี้เหรอ ก็คนมันกลัว
กลัว คนมันกลัว กลัวจนขี้จะเล็ดอะตดเลยแสกหน้ามาก่อนนะคะ โอ้ย
อุ้ย ก่อนจะกลัวดูหน้าตัวเองก่อนสิน่ากลัวตัว Minecraft นั่นอีก เอาละครับ ตอนนี้เขากับผ่านเป็นที่เรียบร้อย เย้ และสตีทแมนมันมาอย่างนี้ มันมาในลิฟต์พร้อม วู้เอาละไปลุ้นกันดีกว่าว่า ต่อไปเขาสิไปอยู่ในเหตุการณ์แบบใด ว่าละลุ้นบ่ทุกคน ลุ้นลุ้นฉันลุ้นมากเลยค่ะ ฉันก็ด้วย ฉันก็ด้วยค่ะ อุ้ยต่างคนต่างลุ้นอะไรนี่มาถือหนอนอะไรมาเลยเนี่ยน่าเกลียดน่ากลัวมากโอ้โหอะไรนะข้างในอ่ะทุกคน โอ้โห เจอกับรู้สึกว่าจะเป็นลูกเป็ดนะฮะทุกคนเขาพยายามจะโดนเป็ดหรือเปล่าทุกคนกันเขาโดนเป็ดอาจจะตายก็ได้ ว้าวนี่มันฝนเป็ด ฝนเป็ดถ้าโดนเป็ดจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรนะฮะ โอ้ my god กสิแบบมานี่ครับทุกคนสำหรับแมปนี้บ่ได้มีความน่ากลัวอย่างเลย จริงมันดูสวยงามจริงๆนะเพื่อน โอเค โอ้โห สุดยอดนะสำหรับแมปนี้นะทุกคน แมปนี้นะมันก็มีความที่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้ว ทุกคนสามารถย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆของผมได้นะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน พอด่านต่อไปมันจะเป็นด่านไหนผมจะได้ด่านแบบลุ้นระทึกหวาดเสียวมากกว่านี้นะทุกคนนะ เปิดไปดูครับผมรู้สึกว่า what เหมือนจะเป็นห้องทดลองนะเพื่อน จริง ดูสิมันมีโถส้วมแปลกๆด้วย แล้วก็ตรงนี้มันมีแบบเหมือนแบบโต๊ะทำงาน ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ ห้องนอนเหรอ ไม่น่าใช่นะทุกคน อันนี้จะเป็นการสำรวจนะทุกคนนะ บ่เพียงแค่เขาจะต้องมาหลบหนีความน่ากลัวของแต่ลิฟต์ของลิฟต์แต่ละชั้นครับทุกคน เขาให้เขามาสำรวจนู่นนี่นั่นพร้อมนะ เออใครที่ว่างๆก็ลองมาเล่นเบิ่งครับสำหรับแมปนี้นะทุกคนนะ ลิฟต์กำลังเปิด เปิดออกมาเจอกับความมืด และอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงซาวแท็กรู้เลยถึงแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ จริงไหมพี่ จริงโอ้เชี่ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำจะขึ้น ทุกคนรู้สึกว่าน้ำจะขึ้นอ้ายเฮียเฮียเอ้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 ยอ้าววัดวัดวัดน้ำโอ้โห น้ำขึ้นครับผมเออฉันไม่อยากตายตอนนี้เออโอ้ไปกอดเออ รอดไปเนี่ยรอดไปเนี่ยโอ้ยทุกคนอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พี่ เดี๋ยว <laughs> ทำการทำการทำการกันก็โอ้โหตายครับผม บ่รอดเลยบางหันน้ำขึ้นแบบรวดเร็วอ่ะ ดูความน้ำขึ้นครับผม โอ้ยฉันเห็นเพื่อนไปก่อนฉันแล้วเนี่ยฉันละรู้สึกใจหายใจคว่ำหมดเลยไปดีเด้อเพื่อนเด้อ ไปแล้วครับผมต่างคนต่างไม่รอดผมคนหนึ่งที่ไม่รอดเมื่อกี้จมน้ำตายแหง ตรงนี้นะจะเป็นประวัติผู้คนนะทุกคนเขาสามารถเลื่อนได้พร้อมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ด่านต่อไปเจอกับอะไรอ่ะ เป็นห้องมืดมืดมืดขนาดนี้ใช้ไฟฉายสิครับ เดินนำไปเพื่อนเดินนำไป ไม่อะไรไหมอะอะไรอะ อะไรอะ ว้าย เอส ซี พี โอ้ my god เอส ซี พี ศูนย์ แปด เจ็ด บี กอดแลนจะไปไหนมาให้จับซิดีๆโอ้ ทุกคนมันมีเลือดพร้อม เขาสามารถซื้อปืนซื้อ Robux มายิงมันได้พร้อมครับทุกคนเพราะมันมีหลอดเลือด เฮ้ยน่ากลัวมากเพื่อน ฉันคนหนึ่งที่ไม่เข้าไป โอ้โหนายรู้ทันนะเนี่ยว่ามันอันตราย เขานี่เลยอยากเข้าไปผจญภัยไงก็เลยแบบพุ่งเข้าไปเลย โอ้โหน่ากลัวจริงทุกคนตัวนี่แหละมันอยู่ใน Backroom อ่ะ เชี่ยน่ากลัวเก็บไปฝันแทนมาแล้ว ชวบโอ้โหมืดแบบนี้อะไรล่ะนั่นน่ะเฮ้ยนี่มันหลุมฝังศพนี่นาสุสาน เฮ้ยได้ไงได้ไงคนที่ไล่เราทุกคน ฉันจะฆ่าแกแกบุกมาที่นี่ได้อย่างไร ฉันไม่ยอมหรอกนะที่จะให้ผู้บุกรุกเข้ามาบุกรุกบริเวณนี้ โอ้โหเฮานี่ผู้หนึ่งเขามาที่แทนพื้นที่ของเอียงบางอย่างแล้วครับผม อันนี้เป็นหลุมฝังศพแท้แน่นอนครับทุกคนเห็นบ่ มีความเป็นหลุมเป็นเหลิมนะทุกคนนะ เออโอเคเดี๋ยวเขารีบก่อนเลยละกันเพราะว่ามันไม่ได้มีอย่างมากมาย นี่ครับทุกคนโตนี่ครับทุกคน <laughs> มันฟาดหัวอีหนีอยู่ เอาละครับทุกคนก่อนที่จะกันไปในคลิปนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวจะมาลองเล่นจักสองด่านกันแล้วกันครับทุกคนอ่าเพราะว่ามันก็บ่ได้มีอย่างมากมายมันอาจจะมีด่านที่แบบซ้ำกันนิดนึงหรืออาจจะบ่ซ้ำกันทุกคนก็ต้องลองมาเล่นเบิ่งครับทุกคน มา ลองเบิ่งกันเลย เปิดครับเปิดโอ้โห Backroom ไม่ใช่ Backroom ไม่ใช่ Backroom เห็นอะไรโล่งๆนี่ก็คิดว่า Backroom ตลอด โอ้ยมันก็แง่อยู่แล้วอันนี้ประตูเข้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้แฮะ อีกฝั่งนึงครับผมอุ้ยบ้านกว้างอยู่นะเอาจริง มีของสำคัญอย่างเช่นเงินทองสมบัติอะไรไหมพี่ ขอสักนิดหน่อยเหอะยิ่งช่วงนี้ยังไม่มีเงินเลย ฝั่งนี้บุยังครับ อันนี้ห้องมาสำรวจ <laughs> เป็นไงบ้างฝั่งนั้นน่ะ ไม่มีอะไรเลยมีแต่หนังสือ สงสัยไอ้ตัวนี้มันจะอ่านหนังสือหนักเคร่งเครียดกับการเรียน ฝั่งนี้ไม่มีแต่หนังสือเหมือนกัน โอเควู้ก็สิประมาณแบบนี้นะทุกคนน่าจะรับด่านแบบโล่งๆนะก็คือด่านที่มีแต่หนังสือ ตัวนั้นมันก็ทำการไล่ล่าเขาอยู่ เปิดครับผมเปิดชืบอือหือด่านเดิมเนี่ยโอ้ยทุกคนอันนี้แปลกๆต้นไม้หรือเปล่าทุกคนมันก็เป็นทรงแปลกๆแบบนี้เหมือนในความฝันเลยอะโอ้โหดูแปลกประหลาดดูพิลึกพิลือนะเนี่ยจะบ้าเอาละครับทุกคนเราจะทำการสำรวจ <laughs> สำรวจที่เขาเฮ้ยมันไม่ได้มีอย่างมากมายเลยทุกคนอีเอาสิพวกเรามันเป็นฝูงมึงคนเดียวเองเขาสามารถขามาได้ทุกคนเพราะว่าเขามาบักหลายคนอ่ะเออมันก็ทำการไล่ล่าเหมือนเดิมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วทุกคนคันไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด subscribe กันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจะไปเล่นแบบนี้แบบสุดโอ้โหมันมืดมากพี่มืดไปแล้วมันแบบอะไรเนี่ยทำไมมันดูพิลึกพิลือโอ้ยมันน่ากลัวเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอะจริงเรากลับที่เดิมดีกว่าไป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 แล้วครับผมบ๊ายบาย